ทางด้านของเรื่องทองตอนนี้ร้อนมากๆแต่ว่าเป็นกรณีของคุณใบหนาดคุณใบหนาดเนี่ยจริงๆคือขายทองไม่ส่งทองนะจะต่างกับกรณีของคุณตั๊กคุณเบียร์อันนั้นเนี่ยคือเป็นทองในรูปแบบปีเสียมันก็อาจจะตรวจสอบยากสักหน่อยแต่ว่ากรณีของคุณใบหนาดเนี่ยตอนแรกต้องบอกก่อนแบบนี้ว่าเหยื่อหลงเชื่อตายใจเนื่องจากว่าซื้อทองไปแล้วตอนแรกเอาไปขายเฮ้ยขายได้แล้วมันราคาถูกด้วยอย่างบางคนเนี่ยสมมุติซื้อทองไป
ครับ อืม เออ
1,000 บาทปรากฏว่าเอาไปขายจริงๆได้ 3,000 บาท
โอ้โฮก็ยิ่งเชื่อนะถ้าอย่างเงี้ย
เออคือแก เน้นขายถูกไงประมาณ 50% แล้วส่วนใหญ่ที่แกส่งนะแกจะส่งพวกทองสลึง
เออ
ใช
ดึงครึ่งสลึง่แต่ถ้า
คือมันเหมือนเป็นการเปิดใจลูกค้าเลยนะ
เออใช่ค่ะ
แล้วพอเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อสำคัญเลยคือหลังจากนั้นเหยื่อก็ไปลงทุนเฮ้ยลงทุนเป็นล้านเลยแม้จะได้รวยไวๆปรากฏ
ค่ะ
โอ้
ว่าหลังจากนั้นคุณใบหนาดมีการนะคะไม่คืนเงินให้ด้วยแล้วก็หายไปในกลีบเมฆเพราะว่าถ้าเกิดอัปเดตจากเมื่อวานทางด้านของทีมอมรินทร์ของเราไปโกดังแถวปทุมธานีปรากฏว่าหายไปแล้ว
อืม
ไม่เจอตัว
อ้าว
แต่ล่าสุดวันนี้คุณใบหนาดไม่รอดแล้วนะคะตำรวจไซเบอร์บุกไปจับคาบ้านแล้วมีช่วงวินาทีเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจคุมตัวคุณใบหนาดเพื่อไปสอบปากคำลองดูหน่อยค่ะ
จะมีอะไรชี้แจง
คุณผู้ชมนี่คือช่วงวินาทีที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวคุณใบหนาดไปสอบปากคำแล้วต้องบอกว่ากรณีนี้มีผู้เสียหายกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
500 คน
โอ้โฮ
มูลค่าเป็นร้อยล้านเลยนะคือมันเยอะมากๆแล้วทางด้านของผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนะคะว่ามีอะไรจะขอโทษด้านผู้เสียหายไหมคุณใบหนาดไม่ตอบค่ะ
อืม ค่ะ
นิ่งเงียบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
อืม
โดยเดี๋ยววันนี้ด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็จะมีการแถลงด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาทางด้านของมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้ตำรวจไซเบอร์ได้มีการจับตัวคุณใบหนาดที่บ้านตามหมายจับแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้มีการดำเนินคดีกับทางด้านของคุณใบหนาดซึ่งเป็นกรรมการบริษัทห้างเพชรทองทาดาโก
อืม
หลังจากที่มีการหลอกซื้อขายทองคำเนี่ยแหละ
ค่ะ
โดยทางด้านของคุณใบหนาดเนี่ยหลายคนก็บอกทำไมเหยื่อถึงหลงเชื่อล่ะคือ
เออ
เออ
ต้องบอกแบบนี้ว่าเหยื่อที่เขาสูญเสียไปนะคะคือเขามีการศึกษากันก่อนเขาก็มีการไปดูว่าอ้าวมีการจัดตั้งบริษัทจริงแล้วคุณใบหนาดเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงแล้วหลายคนคุ้นหน้า
ค่ะ
อืม
ถามว่าทำไมคุ้นหน้าปรากฏว่าต้องบอกแบบนี้คุณใบหนาดเนี่ยเคยเป็นพนักงานทำงานให้กับคุณพิมรี่พาย
อ๋อ
แต่ย้ำนะคะว่าคุณพิมรี่พายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่าคุณใบหนาดเนี่ยได้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน
ค่ะ
ครับ
เมื่อต้นปี 2566 ก็คือปีที่แล้ว
อื
อืม
หลังจากนั้นเหมือนกับว่ามาเปิดธุรกิจ
ม
เป็นเจ้าของร้านทองแบบนี้ของตัวเองกันเองแล้วเห็นบอกว่าวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์มีการแถลงประมาณช่วงบ่าย
ค่ะ
3 โมงก่อนที่จะเข้ารายการเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะลองไปฟังการแถลงข่าวดูนะคะเชิญค่ะ
เขาก็จะหาผู้โชคดี3คนนะครับใครเข้ามาซื้อเร็วสุดเนี่ยเขาจะขายแค่ 9,999 คนก็แห่เข้ามาเป็นร้อยๆเป็นพันๆนะครับแย่งกันมาเขาก็หลอกเป็น1คน2คนไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆจนปี66เนี่ยเขาหลอกไปประมาณ ความเสียหายประมาณ100ล้านบาท นะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงหยุดก็เนื่องจากว่าราคาทองคำมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเมื่อเขาขายราคาถูกสมมุติว่าเขาซื้อมาเขารับมา 20,000 บางครั้งเนี่ยเขาจะต้องหลอกต่อ เขาก็จะต้องไปซื้อทองบาทหนึ่งเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าคนนี้ นะครับลูกค้าบางคนเนี่ยหลงเชื่อจากลงทุน 200,000 300,000 บางคนล่าสุดเมื่อวันที่7เนี่ย เสียหายไปถึงล้าน
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหานะแต่หลายๆคนบอกว่าก็โมเดลคล้ายๆกันกับก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการยึดทรัพย์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เอาทรัพย์เนี่ยไปจ่ายให้กับคนที่เขาเดือดร้อนแต่ก็มีคำถามนะว่าเอ๊ะทำคนเดียวจริงๆเหรอ
ครับ
ธุรกิจใหญ่ขนาดนี้โกงเขาเป็นร้อยล้านเนี่ยทำคนเดียวจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจละค่ะ
ก็ต้องรอผลการสืบสวนกันต่อไปนะฮะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย